สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ จะไปพูดถึง Link Skill ของอาชีพใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในสัปดาห์ อีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะครับ ภายในเดือนหน้านี้นะครับ ก็จะมีอาชีพที่เข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับ จนไปถึงช่วงปลายเดือนก็มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็ Link Skill ของเขาเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผมขออนุญาต ตัด หน้าจอไปอันนึงนะครับ อันนี้ผมเอามา ใส่ใน แบบนี้นะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ วันที่แปดนะครับ โทษทีวันที่เจ็ดเดือนแปดนะครับ หรือวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยนะครับ จะมีอาชีพใหม่เข้ามา อยู่ด้วยกัน สามอาชีพนะครับ ก็คือ Mercedes Phantom แล้วก็ Elan นะครับ อ่ะ ไปดูตามนี้ นะครับ ผมจะเน้น Link Skill นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ได้มารีวิวตัวละครนะครับ นะ เพราะฉะนั้น Link Skill เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ ผมขอเริ่ม เอลานก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอลานเนี่ยนะครับ หน้าตาเขาจะเป็น แบบนี้ นะครับ ลองดูครับ เขาถืออาวุธเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นขวานเนาะ อ่ะ โอเค เพราะนั้นแน่นอนนะครับ เราก็พอเดาได้เนาะว่าอาจจะเป็นอยู่ในกลุ่มพวกนักดาบนะครับ แล้วก็คราวนี้ มาถึงในส่วนของ Link Skill นะครับ Link Skill ของเขาเนี่ยนะครับ จะมีชื่อว่า Combo Q Blessing นะครับ เป็นแบบ Passive Skill ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ เขาจะให้ ตัว Combo Q Mable เนี่ยนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เลเวลหนึ่งเนี่ยบวกสี่ร้อย ที่เลเวลสองบวกหกร้อยห้าสิบนะครับ ถามว่าไอ้ Combo Q Mable เนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไรหรือมันคืออะไร มันคืออย่างนี้ครับ นี่มันคืออย่างนี้ครับ เวลาที่เราตีไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เวลาที่เราตี monster ไปฟาร์มตาม map ต่างๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เวลาเราทำ combo ไปเรื่อยๆนะครับ สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราจะเกิด ลูกแก้วหรือ marble แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ใช่ไหมครับ อ่า แล้วเราก็ไปเก็บใช่ไหม เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมครับ อ่า มันจะมีทั้งสี ฟ้า สีม่วง แล้วก็จนไปถึงสีแดงนะครับ ซึ่งสีแดงเนี่ยเราต้องทำ combo เยอะหน่อย คราวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่ม คือปกติเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามี การ link skill ของ เอลานด้วยนะครับ คือการ link skill เอ่อ Combo Q Blessing เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้จากตัว ลูกแก้วเนี้ยนะครับ มันเพิ่มขึ้นนะครับ ที่เลเวลหนึ่ง สี่ร้อย นะครับ ที่เลเวลสอง หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ คราวนี้อาชีพที่สองนะครับ ผมไปที่ Mercedes ละกัน นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ดูอาวุธก็น่าจะพอเดาได้เนาะว่าเป็นกลุ่มพวกธนูใช่ไหมครับ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่านะครับ ของ Mercedes เนี่ยนะครับ จะมีชื่อ skill ว่า Elven Blessing ตัวนี้จะเป็น Active Skill นะครับ คือจะต้องเรียกใช้นะครับ ซึ่งเวลาเราเรียกใช้เนี่ยนะครับ จะกลับไปที่เมืองเมืองเอลอะนะครับ เมืองนี้นะครับ และตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า skill นี้นะครับ มันจะมี cooldown หนึ่งพันแปดร้อย วินาทีนะครับ เอฟเฟกก็คือที่ได้เนี่ย เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่เลเวลสองจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรซับซ้อน คือได้แน่ๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นที่ผมหยิบยก สอง อาชีพนี้มาก่อนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอารานนะครับ เอลานเนี่ย หรือว่าเป็น Mercedes เนี่ย จะเน้นเรื่องของค่า อี เอ็กซ์ พี จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะอัพเลเวลควรมีติดไว้นะครับ สอง อาชีพนี้เนาะ แต่จะแตกต่างกันเนาะ อันแรกนะครับ เอลานเนี่ยจะได้เป็นตัวตัวนี้นะครับ ตัวลูกแก้วนี้นะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน เอ่อ Mercedes เนี่ยนะครับ จะได้เป็นค่า อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับ ติดมาเลยนะครับ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ กับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ ตามเลเวลนะครับ ซึ่งเมืองเอลหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ เป็นอาชีพ Phantom นะครับ Phantom นะ อันเนี้ยไม่ยากเลยครับ ตรงไปตรงมานะ เขาบอก Critical Rate เลยนะครับ ชื่อของ skill คือ Phantom Instinct นะครับ ตัวนี้เป็น Passive Skill เลย ไม่ต้องเรียกใช้นะ ติดตัวมาเลย อันเนี้ยค่อนข้าง ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะจะบวก บวกค่า Critical Rate นะครับ ที่ เลเวล หนึ่ง คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เลเวล สอง บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ควรมีติดไว้เลยครับ อันนี้ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด เนาะ ยี่สิบเอ็ด สิงหา จะมีอีก สาม อาชีพเข้ามาคือ อีวาน ลูมินัส แล้วก็เชด นะครับ สาม อาชีพนี้เนาะ อ่ะ คราวนี้ สาม อาชีพนี้เนี่ยนะครับ มี link skill เป็นอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ อาชีพแรกนะครับ อีวาน นะ ชื่อ skill ว่า Rune Persistence นะครับ เป็น Passive Skill นะครับ อันนี้จะที่เลเวลหนึ่งนะครับ Rune Duration <coughs> ขออภัยครับ อ่ะ Rune Duration บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสอง Rune Duration บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือทำให้ระยะเวลา rune เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองเวลาที่เราไปฟาร์มตาม map ต่างๆใช่ไหมครับ และเราไปเปิด rune ใช่ไหมมันจะทำให้ระยะเวลา rune เพิ่มขึ้นนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้อ่าถัดไปครับ อาชีพ Luminous นะครับ ตัวนี้ skill ชื่อว่า Light Wash นะครับ เป็น Passive Skill เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ที่เลเวลหนึ่งนะครับ จะได้ค่า Defense Ignore นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์และที่เลเวลสองได้ Defense Ignore สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เพราะปกติเนี่ย เวลาเราอัพเนี่ย เราพยายามจะอัพค่า Defense Ignore อยู่แล้วถูกไหมครับ หรือว่าแม้แต่กระทั่งเราไปอัพ stat นะครับ ที่เป็น Hyper Stat เนี่ย เราก็พยายามจะอัพ Defense Ignore เพื่อเวลาที่เราไปตีบอสหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราจะได้ตีเข้าได้เยอะๆหน่อยใช่ไหมครับทำ damage ได้เยอะหน่อย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือว่าบวกเยอะมากๆนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะอาชีพสุดท้ายกันนะครับ อาชีพสุดท้ายคืออาชีพเชดนะครับอ่าอาชีพเชดเนี่ยนะครับ ตัว skill เนี่ยมีชื่อว่า close call นะครับ ตัวนี้เป็น passive skill เอ่อ passive skill เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสจะเรียกว่าอะไรดี เอ่อ ถ้าจะตายจะมีโอกาสที่จะไม่ตายนะครับ ที่เลเวลหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลสอง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยเขาใช้คำว่า survival chance ก็คือโอกาสที่จะไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้น นั่นแปลว่ามีโอกาสที่เราจะโดนตีแล้วไม่ตายเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่เลเวลหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์กับที่เลเวลสองเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ ช่วยได้เนาะอ่ะโอเค หน้าตาของ สาม อาชีพก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ก็น่าเล่นทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ถามว่าส่วนตัว ผมอยากเลือกอะไรบ้างนะครับ ถ้าเอาแค่ Link Skill นะ เราพูดถึง Link Skill เนาะ ไม่ได้พูดถึงการเล่น Link Skill ที่ผมอยากได้นะครับ นะเอ่อถ้าได้พวก Mercedes ก็โอเคครับ ก็ดีก็ถือว่าช่วยในการเก็บเลเวลไปนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญขนาดนั้นนะครับ ถ้าสำหรับผมผมอยากได้ Phantom นะครับ มันจะทำให้ผมได้เพิ่มค่า Critical Rate นะครับ กับถัดมานะครับ สามตัวหลังผมอยากได้ Luminous นะครับ มันจะทำให้เพิ่มค่า Defense Ignore ได้นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลย นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ นะครับ ทั้ง หก อาชีพนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีเข้ามาวันที่ เจ็ด กับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ทั้ง หก อาชีพนี้นะครับ เข้ามาทีละ สาม อาชีพนะครับ เพราะตอนนี้ก็มีอีเวนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับการต้อนรับ อาชีพใหม่เข้ามา เนาะ ก็ถือว่าเป็น เป็นอีเวนท์ที่ดึงดูดผู้เล่นกลับมาเล่นเหมือนกันเนาะนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าอาชีพใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับ น่าจะสนุกเพิ่มขึ้นแหละนะครับ การเก็บบอส การตีบอส การเก็บเลเวล การฟาร์ม น่าจะ น่าจะสนุกมากขึ้น น่าจะง่ายมากขึ้นด้วย นะครับ โอเค งั้นก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับสำหรับการ สำหรับการ link skill นะครับ อาชีพใหม่ทั้ง หก อาชีพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ